สวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยวแจงทำสรุปคลิปให้ฟังนะคะ ในส่วนของช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คือต้องออกตัวว่าเอ็นดูในความไม่ฉลาดของตัวเองนะ ก่อนหน้านี้จะแบบไปโพสต์คลิปใน TikTok เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่สามารถโพสต์เอาคลิป TikTok มาลง YouTube ได้ ก็รู้สึกว่าเอองั้นฉันขี้เกียจทำฉันไม่ทำละ แล้วก็ลืมไปว่าทำไมเราไม่ถ่ายวิดีโอมาก่อนแล้วค่อยมา อัพทีเดียวเนอะออกไหมเพื่อไม่เสียเวลานะคะ ขอโทษที่ห่างหายกันไป เสียนานๆ เดี๋ยวจะพยายามกลับมาให้บ่อยมากขึ้นแต่ไม่รับปากนะ รู้สึกเดี๋ยวกลัวผิดคำพูดนะ โอเค มาเริ่มกันดีกว่าสำหรับในช่วงเดือนเมษายนนี้ว่า จะเป็นยังไงบ้างกับชีวิตของทุกคนนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมการเคลื่อนย้ายนะคะ ดาวของแต่ละราศีนะคะ มันจะเป็นในทิศทางประมาณนี้ คุณมาดูแล้วมันก็อาจจะเจอเรื่องประมาณนี้ก็ได้ มันเป็นลักษณะของการ ดูดาวทั่วๆไปนะคะ เขาเรียกว่าช่วงเมษายนเนี่ยเหมือนเป็นเทศกาลอีคลิปเลยก็ว่าได้นะคะ เริ่มกันวันที่ 3 เมษายนต้องบอกก่อนว่าเมษายนก็คือ 1 เมษายนถึง 30 เมษายนนะ เริ่มดาวสำคัญวันที่ 3 เมษายนนะคะ ก็คือเป็นช่วงดาวพุธเข้าสู่ราศีพฤษภ เป็นช่วงที่เราอะค่ะจะมีความคิด ความอ่าน พุธคือการสื่อสารคำ สื่อสาร communication ทั้งหลายแหละฟังพูดอ่านเขียนขายสอนล่ามแปลเนาะ แล้วมันเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ถ้าจะเห็นจากหน้าเห็นหรือเปล่าไม่อาจจะไม่เห็นไม่เป็นไรอาจารย์ชี้ให้เห็นตรงนี้ก็ได้ พุธอยู่ในเข้ามาสู่พฤษภตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะย้ายเข้ามา ก็คือ เป็นช่วงที่เราจะคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ติดดินมากขึ้นอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น สนใจอะไรที่เป็นความพิเศษมากขึ้น แล้วก็คุณจะเห็นคุณค่าของคุณจากเนื้อในทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนมันแน่นแฟ้นมากขึ้นอ่ะ มันเหมือนกับเราจะเห็นคุณค่าคนคนนั้น ไม่ใช่เขา แต่งหน้าหนาเตอะใส่ขนตาแค่ไหนสวยแค่ไหน แต่คุณจะคุยกับคนคนนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาดีจริงๆนะเขามีคุณค่าเขามีความฉลาดนะ มันไม่ได้เป็นแบบการมองจากที่เปลือกนะคะ ทีนี้ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ แล้วก็ คุณจะหันไป เหมือนศึกษาสิ่งที่เป็นทักษะเฉพาะทางมากขึ้นนะคะ special มากขึ้นนะคะ แล้วก็ความใจดีมีเมตตาของคุณมันจะแบบเหมือนมีออร่าส่องออกมาเลยคนเห็นก็จะชอบมากๆ แล้วก็การใช้เหตุใช้ผลสามารถเอาชนะทุกอย่างได้ในช่วงเวลานี้นะคะ 6 เมษายนนะคะพลูโตเข้าสู่ราศีกุมแบบเต็มตัวเลยนะคะ พร้อมกับมีฟูลมูนเกิดขึ้นที่ราศีตุลนะคะ เราลองย้อนกลับกันไปดูว่าเมื่อสักประมาณ 6 เดือนที่แล้วช่วงเดือนกันยายนนะคะ มันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง อะไรเป็นสิ่งที่เราได้หว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ใดๆที่เราเก็บเอาไว้ ถ้ามันไม่ดีอะค่ะ ก็ปล่อยไป รายได้ การเงิน การงาน ความรัก สถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เราได้ลองทำศึกษาดูใจ ได้ลองทำมา 6 เดือนที่แล้ว จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราจะตัดจบปล่อยจบนะคะ สิ่งไหนที่มันดีเราก็คงไว้ สิ่งไหนที่ไม่ใช่มันก็ต้องปล่อยจบ หรือเป็นการปรับให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะสำหรับฟูลมูนนี้นะคะ เป็นการส่งสัญญาณที่ดีมากๆมาจาก Universe นะคะ ให้เรามีการเปลี่ยนแปลง ทำให้เรามี Freedom อิสระมากขึ้น ทำให้เรามีการจัดเรียงระเบียบชีวิตใหม่ แล้วก็ปล่อยสิ่งที่ไม่ work ออกไป เหมาะสำหรับการลงมือทำบางอย่าง มันอาจจะเป็น ไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราวางแผนการไว้มากมายขนาดนั้นนะ แต่ให้เรารู้ไว้ว่าการที่เราอะค่ะยอมรับความจริงได้อะค่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ 11 เมษายนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ คุณจะมีความดึงดูดคนที่ฉลาดคิดฉลาดพูดนะคะ เข้ามาในชีวิต หัวไวใจสู้ หรือแม้แต่ในเรื่องความรักการเงิน การให้คุณค่าวัตถุ ความเป็นเจ้าของความงาม คุณจะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับคุณเร็ว เกิดขึ้นจบไปรวดเร็วเหลือเกิน หรือว่าจะดึงดูดคนที่แบบเขาหัวไวใจสู้เรื่องพวกนี้มากขึ้น เจอคนฉลาดมากขึ้นแน่ๆ 20 เมษายนนะคะ เป็น New Moon ในราศีเมษ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มันเป็น New Moon เกิดขึ้นที่0องศาราศีเมษเช่นกันนะคะ จะบอกว่าบังเอิญก็บังเอิญ จะไม่บังเอิญก็ไม่บังเอิญเนาะ เพราะว่ารอบนี้กลับมาเนี่ยเดือนกว่าแล้วมันก็เกิดที่ 29 องศาเป็น phase degree ใช่ป่ะ มันเป็น solar eclipse ด้วยนะคะ เป็นการทำซ้ำทรงพลังเป็นตัวเอง อันนี้คือ keyword สำคัญในการเกิด New Moon การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้นะคะ ย้ำอีกครั้ง การทำซ้ำ การความทรงพลัง การทรงพลัง หรือว่าการเป็นตัวของตัวเอง เป็น key สำคัญในการเกิด New Moon รอบนี้ คุณจะรู้สึกถึงการกล้ารับความเสี่ยงที่มันมากขึ้น อยากผจญภัยในหลายเดือนจนถึงหลายปีต่อจากนี้เลย แล้วก็คุณอาจจะถามตัวเองว่าอะไรล่ะเป็นสิ่งที่คุณกลัว อยากทำแต่ไม่กล้าทำ อะไรเป็นสิ่งที่คุณไม่กล้าเผชิญหน้า รอบนี้ค่ะ คุณได้ทำสิ่งนั้นแน่ๆ ชนะความกลัวออกจาก comfort zone ของคุณได้ 20 เมษายนนี้นะคะ ยังมีดาวอาทิตย์ขอโทษทีเข้าสู่ราศีพฤษภด้วย คุณจะโฟกัสไปสิ่งที่การให้คุณค่ากับตัวเองที่มากขึ้น คุณจะให้เกียรติแล้วก็ยอมรับความจริงมากขึ้นกับสิ่งที่คุณได้ทำ มันจะเริ่มจาก ทัศนคติความคิดไปสู่สิ่งที่จับต้องได้จริงในรอบนี้นะคะ 21 เมษายนดาวพุธถอยหลังอีกแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันจะถอยจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม เป็นการทบทวนความสัมพันธ์กับเรื่องการเงิน เงินเฟ้อตอนนี้หาเงินพอใช้หรือเปล่านะคะ เงินเราจะไม่ได้ใช้เงินเยอะกว่าเดิม แต่ค่าเงินมันจะเหลือน้อยลงรู้จักกันหรือเปล่าเงินเฟ้อต้องเข้าใจนะ ต้องศึกษานะ คือมันมีการเผชิญหน้ากับปัญหา หรือว่าความท้าทายใดๆเกิดขึ้นได้ การพูดให้ช้าลง การคิดที่มีการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี การสื่อสารที่มันต้อง paraphrase อะค่ะ มันต้องคุยให้เข้าใจตรงกันนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายคนอาจจะมีเหตุที่นำไปสู่การสื่อสารผิดเข้าใจผิดกันได้ง่าย แนะนำว่าอย่าพูดก่อนคิดให้คิดก่อนพูดจะดีมาก อย่างไรก็ดีราศีพฤษภนะคะ เป็นช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากดาวมันเข้าสู่พฤษภเยอะใช่ไหมเป็นเทศกาลแบบพอช่วงปลายเดือนเมษาใช่ป่ะมันจะเป็นTaurus season ละก็ต้องบอกว่าคุณจะมีความฉลาดที่จะจับต้องบางสิ่งบางอย่างได้จริงๆ สถานการณ์นั้นต่อให้มันดูซับซ้อนแค่ไหนการพูดตรงๆ หรือว่าการแก้ปัญหาที่มันง่ายๆอะค่ะ simplicity อะมันจะสามารถช่วยได้ง่าย ช่วยได้มากขึ้นมากนะคะ การทำอะไรที่ไม่ซับซ้อนเกินไป มันจะช่วยคุณได้มาก เพราะว่าชีวิตปัจจุบันก็ซ้อน ซ้อนแล้วซ้อนอีกไม่รู้จะซ้อนยังไงแล้ว ดังนั้นช่วงนี้ถ้าจะแนะนำนะคะ การทำอะไรให้ช้าสักนิดนึง คิดก่อนพูดแล้วก็การตัดสินใจอย่าเพิ่งแบบตัดสินใจเร็วเกินไปอ่ะคิดก่อนถ้าไม่พร้อมก็อย่ารีบอันนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยคุณได้มากๆในช่วงเวลานี้จ้ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ